สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เราเพิ่งกลับมาจากข้างนอกนะคะ เราก็ร้อนนะยุงก็กัดเนาะ มาถึงเราก็ต้องเช็ดมือให้เขานะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยเราต้องทำความสะอาดเช็ดมือให้เขานะคะ เนาะนี่ค่ะหนูเนี่ย เช็ดมือให้เขานะคะออกข้างนอกมานะคะ ใช่ค่ะหนูเป็นยังไงมั่ง เช็ดมือเช็ดเท้าให้เขาค่ะนะคะ รอให้ดูเช็ดเท้าเขานะคะ เช็ดเท้าให้เขา ยุงกัดโยกนะคะ ให้ดูนะคะชีวิตประจำวันของโยกนะคะเราไม่มีคลิปนะคะเราก็เลยต้องทำแบบนี้เนาะ ก็ทนดูให้โยกไปเด้อนะคะ ถ้าถ่าเสร็จแล้วนะลูกพี่จริงๆมั่งนะคะ เนี่ยถ้าถ่าเสร็จแล้ว พี่จริงๆมั่งนะคะ ชีวิตของเราก็อยู่อย่างนี้นะคะอยู่กับหมานะคะ คุยอยู่กับหมานะคะ ก็ไม่ใช่เอาอยู่อะ ยุงกัดหลบ โอ้ยคันมากเลยนะ ยังชิเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ยยุงกัด โอ้ย ยุงกัดนะคะยุงกัดเลย โอ้โหคัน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  คันคัน โอ้คันนะที่ขาวคันนะ มันยุงกัดค่ะโอ้ยยุงกัดหยกนะ เดี๋ยวซื้อยากันยุงมาแล้วไว้ดูตัวเองนะคะแล้วไม่ฉีดนะคะ มันรู้สึกมันเหนอะหนะนะก็ไม่ฉีดมันนะคะก็เป็นให้ยุงกัดมันนะคะ อยู่กับตัวเองอยู่นะ อ๋อจริงๆไง นี่ก็จริงๆเนาะ นี่ ฐานน้อง เฮ้ย กดเผ็ด ไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ พี่ชายก็จะห่วงตักนะคะจะไม่จริงๆนั่งตักนะ เราเช็ดมือจริงๆก่อน จริงๆยังไม่เช็ดมือเลยนะคะ เช็ดมือให้จริงๆก่อนเนาะ ไปข้างนอกมาต้องทำความสะอาดมือ ใจเย็นก่อนลูก อันนี้เสร็จนะคะ ดูเสร็จจริงๆสิเป็นยังไงบ้าง สีเป็นยังไงบ้างเนาะหนูอย่าเลียหนูอย่าเลียนะลูก ชีวิตเราก็อยู่อย่างนี้นะคะกับเด็กๆก็ทำงานไปบ่นไป เด็กก็ขาดเราไม่ได้นะคะ หายก็ไม่ได้นะคะเฝ้าตลอดเลยนะคะ ทำงานจะผมฟูแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเทเสร็จแล้วก็ สวัสดีค่ะที่ลูก สวัสดีค่ะจริงๆเสร็จแล้วเนาะเดินกันนอนเลยเนี่ยโอ้ยข้างๆนะ ถ้าถามมาดิลูกถ้าถามมา หนูจะนั่งไหม เดี๋ยวนะถ้าถามมาจะมาไหม มาไหม เอาพิงตึงๆนะเอาพิงตึงๆนะ มาไหม โอ้ยคันนะคะคันคันคัน คัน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  ยุงกัดนะคะยุงกัดนะคะ เวลาอยู่กันเนาะ โอ้ยจะ5 นาทีแล้วเนี่ย เนาะ เฮ้ยก็ขอจบคลิป โอ้ย ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดติดตามย่าอบให้เด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ปิ้งปิ้ง คนแก่แต่ชอบเล่นนะคะ บ๊ายบายนะคะปิ้ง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  อยู่ก็ประมาณนี้นะคะก็ชอบเล่นถึงจะเป็นคนแก่แต่หัวใจวัยรุ่นน้อยพวกนี้ทำไงได้เนาะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ